ครับต่อมานะครับข้อที่ 98 นะครับ ตัวนำทรงกลมรัศมี A มีประจุลบ Q ไปแตะกับตัวนำทรงกลมรัศมี 3A ที่มีประจุบวก 9Q หลังจากแยกออกจากกันแล้ว ตัวนำทรงกลมรัศมี A จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้จากสูตรเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Q 1นะครับ หลังแตะนะครับ ก็เท่ากับ R1 คูณอยู่กับ Q รวมนะครับ ส่วนอยู่กับ R รวมนะครับ เหมือนกันกับข้อ 97 นะครับ แต่ตัวเลขคนละตัวกันเฉยๆนะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ คือ R1 เรามีค่าเท่ากับ A นะครับ ตรงนี้ R1 เรามีค่าเท่ากับ A คูณอยู่กับ Q รวมนะครับ Q รวมตัวแรกของเราก็คือลบ Q กับ 9Q นะครับนำมารวมกันก็คือนำมาบวกกันนะครับ ก็คือลบ Q บวกอยู่กับ 9Q นะครับ ตรงนี้ส่วนด้วย ตัวของรัศมีนะครับ ก็คือรัศมีรวมคือ R รวมใช่ไหมครับ ก็คือ A บวกอยู่กับ 3A นะครับ ทีนี้เราก็คำนวณกันออกมานะครับ ก็ลบ Q บวกกับ 9Q อันนี้ก็จะเหลือ 8Q นะครับ ครับทีนี้นะครับ A บวกกับ 3A นี่นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4A นะครับ ตรงนี้ 4A ฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ A คูณอยู่กับ 8Q นะครับ ส่วนด้วย 4A นะครับ ตรงนี้ 4A ทีนี้เราก็นำ A ตัดกับ A นะครับ แล้วก็ 8 หารกับ 4 นะครับ ก็จะเหลือ 2 ตรงนี้จะเหลือเป็น 2Q นะครับ ฉะนั้น Q1 หลังแตะเรานะครับ ตรงนี้ Q1 หลังแตะเราจะมีค่าเท่ากับ 2Q นะครับ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อที่ 4 นะครับ